สมการข้อนี้ง่ายมากขอ สิบ วิมาดูกันนะครับโอ้โหนะฮะ มันเป็นการบวกลบเศษส่วนครับนี่เศษส่วนซ้อนกันนะครับแล้วก็ไม่มีอะไรครับถ้าหาค่าของที่นี้ได้เสร็จปั๊บก็เอาลบคูณตลอดก็จะได้ค่า x เป็นบวกนะครับก็อาสมการตอบได้เลยนะครับ อ่ะเริ่มต้นตรงนี้ครับก็เอาเอ่อสามนะสามหารด้วยอะไรครับหนึ่งลบสิบนะหนึ่งลบสิบได้เลยฮะ หนึ่งลบสิบก็จะกลายเป็นลบเก้านะฮะเออตัดทอนนะครับก็เลยเป็นสองลบคูณลบเป็นบวกนะครับอ่า สามตัดนะครับเหลือหนึ่งส่วนสามไปนะงั้นตรงนี้ตอบเท่าไหร่ครับก็ตอบอะไรครับส่วนคือสามคูณควายปลาได้หก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดส่วนสามครับนะงั้นก้อนนี้คือเจ็ดส่วนสามนะลบด้วยสอง หนึ่งลบสามหารด้วยก้อนนี้เป็นเจ็ดส่วนสามนะฮะการบวกลบเศษส่วนนะฮะกับเศษเป็นส่วนนะครับเศษส่วนอยู่ด้านล่างเอาส่วนมาคูณด้านบนสาม สามเป็นเก้านะครับก็เลยเป็นหนึ่งลบเก้าส่วนด้วยเจ็ดไปนะฮะนี่ลบสองนะครับอ่าจากนั้นทำนี้ต่อนะครับอ่าส่วนของเราคืออะไรครับคือเจ็ดนะฮะส่วนเจ็ดนะเจ็ดคูณหนึ่งได้เจ็ด ลบกับเก้าไปแล้วหารด้วยสองใช่ไหมอืมนะครับ โอเค ก็จะได้อะไรครับส่วนนี้ก็จะกลายเป็นอ่าสองหารด้วยอันนี้ได้ลบสองส่วนด้วยเจ็ดอีกแล้วเศษส่วนเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับก็จัดการนะฮะกับเศษเป็นส่วนนะครับ ย้ายขึ้นไปคูณนะครับลบคูณลบเป็นบวก นะ เจ็ด สอง สิบสี่นะหารสองไปนะครับ นั้นว้าวได้คำตอบแล้วฮะได้เจ็ดใช่ไหมเจ็ดบวกสองก็จะกลายเป็นเก้านะครับสมการลงมาเลยครับหกลบ x มากกว่าเท่ากับเก้านะเอาหกเนี่ยย้ายไปลบกับเก้าเหลือสามนะครับโอเคได้หน้า x ติดลบนะเอาลบคูณตลอดนะครับก็เลยได้ x เป็นบวกนะครับเครื่องหมายมากกว่าเปลี่ยนเป็นน้อยกว่าเอาลบหารตลอดก็กลายเป็น ลบสามนั่นเองโอเค